ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊อยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
โอ๊ยรู้ได้ไงอะคะ
รู้ครับใส่ชุดแบบนี้แสดงว่ามีแก๊งครับ
เป็นสัตว์
คือผมอุ้ยอะเอ้ย <laughs> อะอะไรครับเนี่ย
โอ๊ยขอโทษค่ะพอดีบัตรหล่นเก็บก่อนค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วโอเค
โอเคโอเค
ชื่ออะไรแล้วครับขอถามขออนุญาตถามหน่อยไหมครับ
ชื่อพัดลมค่ะ
อืม ครับผมอาหวังนะครับ
อาหวังหวังอะไรหวังอะไรจากพัดลมหรือเปล่าคะ
<laughs> เปล่าครับพี่
มีอะไรก็ขอกันตรงๆได้นะคะพัดลมไม่ติดค่ะ
พี่สาวครับมีแฟนยังครับ
อะไรนะคะ
มีแฟนยังครับ
ตอนนี้ยังอะค่ะแต่อีกหน่อยไม่แน่
มีบัตรลนบัตรลน
อ๋อโอเค
ครับผมโอ้ย โอ้ย เออ ว้า ว้า
เป็นไรครับอาหวัง อาหวังเป็นไรครับอาหวัง
อุ๊ย เฮียคะขออีกรอบนึงได้ไหมคะ
ครับ ทำอะไรล่ะครับ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย แซ่แซ่แซ่
เฮียเรียกหนูว่าอีงูพิษค่ะ
แซ่ แซ่อิงพิษแซ่แซ่แซ่
เอ๊ะ เอ่อ
แซ่
เอ๊ะเสร็จแล้วค่ะ
แซ่แซ่
เรียกบองหลาเรียกบองหลา
แซ่ แซ่ มองหลานมองหลานแซ่แซ่
พัดลมเหนื่อยอะค่ะ
ฟินจังเลย
<laughs> ฟิน
จริงไหมคะ
จริงครับ
พัดลมรู้สึกโอ้ย
โอ้
ปวดขา ปวดขานะครับ
พัดลมหมดแรงเลยอะค่ะ
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปก
เออ เราลองสลับกันได้ไหมคะ
สลับกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่